ทำนายดวงปี สองห้าหกสี่ ดวงใครจะรุ่ง ใครจะร่วง ดวงความรักจะเป็นยังไง เงินจะเหลือกินเหลือเก็บไหม ปีนี้จะได้แต่งงานมีแฟนกับเขาหรือเปล่า เลขมงคลของคุณจะเป็นอย่างไร จะเจ็บป่วย หรือจะต้องแก้ไขแบบไหน ทำบุญแบบไหนดี ไปฟังกับอาจารย์หญิงกันเลยค่ะ ดวงคนเกิดวันที่ สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ และ ยี่สิบเก้า ประจำปี สองห้าหกสี่ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตานะคะสำหรับชาวเลขสองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือคนเกิดวันที่สอง วันที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบ และก็วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในปี สองห้าหกสี่ นี้ค่ะ ตามไปฟังกันเลยค่ะ ดวงชาวเลขสองนะคะ คือคนเกิดวันที่สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ และ ยี่สิบเก้า เนี่ย ในปี สองห้าหกสี่ นี้เราเรียกว่าไม่ดีและไม่ร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ซึ่งก็ดีนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องระมัดระวังอะไรมาก ไม่มีเรื่องอะไรร้ายแรงจน หนักหนาสาหัสสำหรับชีวิตของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้อะไรดีต้องมีตัวเสริมมีตัวช่วยแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าดวงเรามันอยู่ในระนาบแบบโหอยู่ตรงกลางมากเลยทีเดียวนะคะ เหมือนถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเออระเหยไปหน่อยนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เขา อยากจะให้ทุกอย่างมันก้าวเร็วเนี่ยนะคะ มันก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วยนั่นเอง เดี๋ยวฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์ก็จะบอกเคล็ดลับดีๆ ในตอนต่อๆไปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยที่เรื่องของการงานดีกว่านะคะ การงานของชาวเลขสองเนี่ย ในปี สองห้าหกสี่ นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นนะคะ คุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนคุณต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นนะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือขอให้เราต้องแก้ไขต้องจัดการโน่นนี่นั่น เยอะแยะสารพัดเลยทีเดียว มีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบมากมายหลายประการจนบางทีไหล่เราแบกแทบไม่ไหวเลยนะคะแต่พอว่าจะได้อะไรดีๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายจะเห็นคุณค่าความสามารถอะไรเหล่านี้ กลับไม่เห็นนะ เขาอาจจะเห็นคนอื่นก่อนเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะรู้สึกว่า อ้าว ทำไมล่ะ ทำไมฉันก็ทำแทบตาย ทำไมมองไม่เห็นฝีมือความสามารถของฉันล่ะ ก็ไหนให้ฉันแบกรับภาระแทบตายนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยอกน้อยใจค่ะ คุณจะเป็นอย่างนี้จริงๆในปีนี้นะ และก็ ชาวเลขสองเนี่ย ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น ต้องลงไปลุยนะคะ มี มีโอกาสที่จะมีศัตรู มีคนหวังไม่ดี มีศัตรูคู่แข่ง คุณลงต้องลงสนามแข่งอยู่ตลอดเวลาเลย แพ้ไม่ได้เลยด้วยนะคะ และแถมพอทำท่าว่าจะดีมีคนขัดขาซะอีก นะคะแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงเกินไปคุณสามารถแก้ไขให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจเล็กๆนะคะเช่นเอ่อเรื่องเกี่ยวกับสวยงามตัดผมทำเล็บ ทำเสื้อผ้าทำอะไรที่มันไม่ต้องใหญ่โตนะคะขายครีมขาย เอ่อของสวยงามเนี่ยนะคะพอไปได้ ออนไลน์ได้ไหมได้ได้พอประมาณทีเดียวนะคะแต่อื่นๆไม่ได้ธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีอะไรเหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการค้าไม่ work นะคะแล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องของเอ่อโรงหนังโรงภาพยนตร์ผับบาร์อะไรเหล่านี้นะคะปีนี้ไม่ได้เลยนะปีนี้เนี่ยอะไรที่มันดูรื่นเริงบันเทิงใจไม่เหมาะกับชาวเลขสองเป็นอย่างยิ่งค่ะนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่อาจจะ ปิดตัวไปก็ได้นะคะและก็ไม่แนะนำให้คุณเนี่ย ไปหาผู้ร่วมทุนใหม่หรือไปหาแหล่งเงินทุนใหม่ๆมาเพื่อจะกอบกู้ธุรกิจที่คุณทำท่าว่ามันจะไปไม่รอดให้มันดีขึ้นนะคะ ปล่อยมือมันไปดีกว่าไม่ต้องไปเสียดายมันนะคะใช้เวลามันต้องธุรกิจของคุณต้องใช้เวลาอีกสักระยะอีกปีหนึ่งเลยทีเดียวกว่าที่มันจะผ่านพ้นเรื่อง เอ่อภาวะยุ่งยากไปได้นะคะ ส่วนคนที่กำลังคิดว่าจะหางานทำใหม่นะคะ จริงๆปีสองห้าหกสี่เนี้ยไม่เหมาะสำหรับการทำธุรกิจส่วนตัวที่จะต้องเปิดธุรกิจลงทุนใหม่ๆนะคะไม่เหมาะเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นคุณขายของกอกแกกก็ได้นะคะขายเล็กขายน้อยนู่นนิดนี่หน่อยได้นะคะ ที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือไปเป็นครูไปเป็นคนถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นละได้นะคะแต่ถ้าอยู่ๆมาเปิดธุรกิจใหญ่ มา ทำอะไรที่เกี่ยวกับเอ่อ เอาเงินไปลงทุนใหญ่ๆและเปิดธุรกิจของเราเนี่ยนะคะเงินมันแป๊กเนาะมันเอ่อธุรกิจการงานของคุณก็จะไม่ก้าวหน้านะคะทีนี้มาถึงเรื่องการเงินซึ่งมันจะต้องเกี่ยวข้องกันเนี่ยนะคะการเงินของคุณก็หวานอมขมกลืนอยู่พอสมควรในปีนี้นะคะเป็นการเงินที่ค่อนข้างที่จะตึงมือเหลือเกินนะคะมันขยับไม่ออกเลยอะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซื้อข้าวของชิ้นใหญ่อย่าเป็นหนี้ใครจะดีกว่าโดยเฉพาะอย่างเช่นอยากจะ งั้นกู้เงินซื้อบ้านแล้วกันเนี่ยนะคะบางทีการกู้เงินของคุณก็ยุ่งยากมากเลยทีเดียวนะคะเอ่อบางทีมันก็เลยกลายเป็นเรื่อง เสียใจเรื่องเศร้าใจกันไปนะคะเพราะฉะนั้นรอก่อน รออีกปีนึงจะดีกว่าสำหรับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะและก็ สำหรับคนที่ทำงานที่ไม่ได้รับเงินเดือนประจำนะคะที่ control ไม่ได้ว่าเดือนนี้จะได้เงินเท่าไหร่เดือนหน้าจะได้เงินเท่าไหร่ก็คือพวกค้าขายอะไรเหล่านี้นะคะการเงินของคุณเนี่ยแค่ไปได้เรื่อยๆชักหน้าถึงหลังนะคะชักหน้าถึงหลังแต่มันตึงมากมันตึงตัวนะคะเพราะฉะนั้นมันก็แค่เข้ามือขวาและออกมือซ้ายไม่มีเหลือเก็บในปีนี้ค่ะนะคะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้มากๆด้วยนะ เป็นห่วงนะคะที่บอกอยู่เนี่ยเพราะว่าการเงินของคุณเนี่ยบางทีมันมีคนหมกเม็ดบางทีมันมีคนแอบซ่อนดึงเงินของเราเอาไว้อย่างเช่นเราทำธุรกิจแล้วเราให้ลูกน้องบริวารดูแลอะไรเหล่านี้นะคะไว้วางใจเนี่ยเขาจะเม้มเงินเราเขาจะเอ่อไม่ซื่อสัตย์กับเรามันทำให้การเงินของเราเสียโดยไม่ควรจะเสียไปพอสมควรเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นในปีนี้ถ้าอยากให้มีเงินพอที่จะเหลือเก็บบ้างเนี่ยนะคะดูแลธุรกิจเก็บเงินเก็บทองของตัวเอง ให้ดีๆอย่าให้ขาดตกบกพร่องอย่าหวังพึ่งคนอื่นมากนักนะคะถ้าอยากให้เงินเหลือเก็บนะคะแนะนำเลยว่าให้ใส่หิน ไหมทองหรือไหมห้าสีนะคะ ผสมรวมกับ หินลาพีสลาซูรี่ค่ะมันจะได้ช่วยอุดรูรั่วทางด้านการเงินนะคะช่วยเรียกเงินเรียกทองเป็นเรดาร์หาให้ว่าไปทางไหนแล้วจะได้เงินนะคะและพอตัวลาพิสมันก็จะช่วยอุดรูรั่วมันจะช่วยคุณได้ค่ะอย่าลืมนะไหมทองหรือไหมห้าสีก็ได้ผสมกับลาพีสลาซูรี่ค่ะหรือถ้าอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินมีทั้งหนี้สินและติดคนอื่นติดหนี้เราและเราก็ติดหนี้คนอื่นอะไรพัวพันรุงรังไปหมดเนี่ยนะคะแนะนำหินสามประสานปลดหนี้ทวงหนี้พิทักษ์ทรัพย์ค่ะนะคะสวมใส่ติดตัวไว้นะจะช่วยให้คุณเนี่ย การเงินดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับปีสองห้าหกสี่นี้ค่ะนะคะ ต่อมาเรื่องความรักชาวเลขสองค่ะถึงอย่างอื่นยังไม่ดีเท่าไหร่แต่เรื่องความรักโอเคนะนะคะเรื่องความรักของคุณเนี่ยเอ่อมันไปได้ตลอดรอดฝั่งคนแต่งงานอยู่กินกันมานานเนี่ยนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีพูดจากันดีพูดจากันให้กำลังใจกัน ถือว่าดีมากทีเดียวนะคะไม่มีใครทิ้งใครไว้กลางทางละนะคะจับจูงจับมือกันไปไปได้ตลอดเลยนะคะแล้วเวลานั้นก็คู่ครองคนรักจะหันมาขอคำปรึกษาจะทำอะไรก็ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะปีนี้โอเคเลยนะคะและคู่ครองคนรักก็จะเป็น เอ่อกระเป๋าเงินของคุณเหมือนกันนะชาวเลขสองนะคะขออะไร เอ่อไม่ต้องไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกไอ้ที่จะขอได้ไหว้รับนี่คู่ครองค่ะนะคะขอคู่ครองได้เลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่โสด คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะคะ ปีนี้มีโอกาสมีแฟนนะนะคะ ปีสองห้าหกสี่นี้เป็นปีที่ดีของคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมี คนใหม่ๆ เข้ามาหนุนหลัง เข้ามาเป็นคู่ เข้ามาเป็นคนที่คอยสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำนะคะ ถึงจะไม่ได้แฟนก็จะได้กัลยาณมิตรที่ดี ได้ backup ที่ดีด้วยนะคะ แต่มันโอกาสพัฒนาเป็นแฟนได้อะโอกาสที่จะแบบคุยกันแค่เดือนสองเดือนถูกใจตกลงปรงใจเป็นแฟนกันอะไรเหล่านี้เป็นต้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าชาวเลขสองดวงน่าอิจฉาอยู่นะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ปีนี้อาจจะได้ควงแขนกันไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องหาฤกษ์แต่งงาน เรื่องไปไหว้ผู้ใหญ่ว่าบอกกันให้รับรู้กันว่าอันนี้เป็นคู่ครอง พร้อมที่จะอยู่กินกันหรืออะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ความรักมันลึกซึ้งขึ้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้ฝากไว้สำหรับ คนในวัยรุ่นวัยเรียนนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะดูแลคนอื่นนะคะ คุณต้องดูแลตัวเองโดยเฉพาะการ save sex ให้ดีๆด้วยนะ เพราะคุณมีดวงว่าอาจจะ ตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ คุณผู้ชายก็อาจจะไปทำใครท้องโดยที่คุณเองก็ไม่สามารถจะรับผิดชอบเขาได้ เพราะฉะนั้น save sex เรื่องถุงยางอนามัยจะได้ปลอดภัยนะคะ ทั้งสุขภาพร่างกายและก็ การให้กำเนิดใครโดยที่เรายังไม่พร้อมจะดูแลได้ด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวเลขสองเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ยังเป็นเรื่องระบบภายในสตรีอยู่นะ แต่ปีนี้คุณผู้หญิงอาจจะเจอเรื่องซีส เรื่อง รังไข่ เรื่องเนื้องอกอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ในช่องท้องในลำไส้และใน ระบบภายในสตรี ส่วนคุณผู้ชายค่ะ ผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้ว ยกเว้นเรื่องของการไปทำใครท้องแล้วนะ เรื่องของสุขภาพเนี่ยถือว่าโอเค ถือว่าดีทีเดียวค่ะนะคะเอ่อแต่ถ้าจะให้ต้องดูแลบ้างเนี่ยขอเตือนสำหรับคนอายุ หกสิบ ปีเป็นต้นไป ก็เตือนเรื่องไส้เลื่อน เตือนเรื่องต่อมลูกหมากอะไรเหล่านี้ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภ โชคลาภของชาวเลขสองเนี่ยก็มีครึ่งๆกลางๆนะคะ ชาวเลขสองดวงจะดีก็คือเดือนมกรา แล้วก็เดือนเมษา เดือนตุลาพฤศจิกาค่ะนะคะ มกราเมษาตุลาพฤศจิกาเป็นเดือนดีสี่เดือนของปี สองห้าห หกสี่ นะคะ มีดวงโชคลาภได้บ้าง เดือนอื่นๆไม่ค่อยจะมีค่ะ แต่คุณก็ยังดีนะ คุณมีดวงจะได้โชคลาภเป็นของสวยงามนะคะ ของกระจุกกระจิกของตกแต่งได้กิฟได้นู่นนี่นั่นของสวยงามทั้งหลาย และเป็นสิ่งที่คุณพอใจด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็อาจจะได้นาฬิกาอาจจะได้วัตถุมงคลของมีค่ามาครอบครองอะไรเหล่านี้สำหรับชาวเลขสองนะคะ แนะนำให้ปีนี้ให้เดินทางไกลหน่อย ให้ขึ้นเขาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องออกแรง ต้องออกแรงไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนภูเขา หรือในที่ที่อยู่ห่างไกลทุรกันดารนะคะ เดินขึ้นไปไหว้พระที่ไหนก็ตามที่มันโอ้อยู่บนภูเขาสูงต้องขึ้นบันไดไปเป็นร้อยขั้นอะไรเหล่านี้นะคะ ต้องใช้แรงต้องใช้พละกำลัง หรือนู่นเลยถ้ำนาคาอะไรเหล่านี้ค่ะนะคะ จะเสริมดวงคุณได้ด้วยดีค่ะนะคะส่วนถ้าจะทำบุญเนี่ยนะคะทำบุญด้วยน้ำค่ะนะคะทำบุญด้วยน้ำเช่นบริจาคค่าน้ำ เอา ทำแท้งน้ำที่เก็บน้ำให้กับวัดให้กับโรงเรียนให้กับหมู่บ้านอะไรเหล่านี้ค่ะ หรือผู้ประสบภัยเราก็เอาน้ำไปแจกอะไรเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นของคุณในปีนี้แจกน้ำให้ได้หมดเลยค่ะ จะเสริมดวงได้ดีมากทีเดียว เลขมงคลสำหรับชาวเลขสองก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่แล้วก็เลขเก้าค่ะ ในปีสองห้าหกสี่นี้หนึ่ง สอง สี่ เก้าของคุณเป็นเลขมงคลตลอดปีเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็หินที่จะเสริมดวง หินปีนี้นะคะ ที่จะเสริมดวงของชาวเลขสอง ได้ดีเนี่ยนะคะ เป็นหินประเภทเรียกเงินเรียกทองนี่แหละ เพราะฉะนั้นไหมทอง ไหมห้าสีนะคะซูเปอร์เซเว่น หรือว่าลาพิสลาซูรีเสริมดวงคุณทั้งหมดเลยค่ะนะคะ เอาละครบแล้วสำหรับชาวเลขสองนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีเฮงนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์เรื่องหินมงคลอะไรของอาจารย์ก็เชิญได้ที่ร้าน สโตนบีลีฟเวอร์ นะคะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ